สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูฝางในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในชั่วโมงนี้เราจะมาทำกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดเรื่องวัสดุและสมบัติของวัสดุค่ะ อยู่ในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ระหว่างนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเปิดไว้รอเลยค่ะ กิจกรรมของเรานะคะในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ให้นักเรียนสำรวจและสังเกตวัตถุภายในบ้านมาสิบอย่าง จากนั้นบันทึกข้อมูลลงในตาราง แล้วตอบคำถาม หัวข้อในตารางของเรานะคะ ก็จะมีวัตถุที่สำรวจ ประเภทก็คือเป็นของเล่นหรือว่าของใช้ ทำจากวัสดุหนึ่งชนิด หรือว่าวัสดุหลายชนิด และชนิดของวัสดุที่ใช้ในการทำวัตถุ เดี๋ยวคุณครูฝางจะยกตัวอย่างให้ดูสอง สองข้อนะคะ ผ้าเช็ดหน้าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ เก่งมากค่ะ ผ้าเช็ดหน้าเป็นของใช้ ทำจากวัสดุหนึ่งชนิด และสิ่งที่นำมาทำนะคะ ก็คือวัสดุที่นำมาทำก็คือผ้านั่นเอง อ่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่าง กระทะนะคะ กระทะเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่ะ เป็นของใช้เก่งมากค่ะ แล้วทำจากวัสดุหนึ่งชนิดหรือว่าวัสดุหลายชนิดคะ เก่งมากค่ะ ทำมาจากวัสดุหลายชนิด มีอะไรบ้างคะเด็กๆ โลหะและพลาสติกนั่นเอง ที่เหลือนะคะ คุณครูฝางจะให้เด็กๆได้ไปสำรวจวัตถุภายในบ้าน เพื่อมาบันทึกข้อมูลลงในตารางนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เด็กๆทุกคนตอบคำถามด้วยนะคะ คำถามของเรานะคะ มีทั้งหมดสองข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งถามว่า วัสดุที่นำมาใช้ทำของเล่นได้แก่อะไรบ้าง และข้อที่สอง วัสดุที่นำมาใช้ทำของใช้ได้แก่อะไรบ้าง ให้เด็กๆบันทึกลงไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำในข้อที่สองใหญ่อยู่ในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุทั้งสองชิ้นว่ามีความเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนลองดูนะคะว่าชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองเนี่ย เป็นยังไงบ้าง อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาบันทึกกันก่อนเลยนะคะ วัตถุนี้คืออะไรคะเด็กๆ ทั้งสองชิ้นเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เราเรียกว่าไม้บรรทัดนั่นเอง วัตถุสองชิ้นนี้มีสมบัติเหมือนกันคืออะไรคะ มีใครพอจะทราบบ้างไหมเอ่ย อ่า เก่งมากเลยค่ะ มีผิวเรียบและก็มีความแข็งนั่นเอง วัตถุสองชิ้นนี้มีสมบัติแตกต่างกันคืออะไรคะ มีใครรู้บ้างไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ไม้บรรทัดเหล็กนะคะ จะสามารถนำไฟฟ้าได้ แต่ไม้บรรทัดพลาสติก ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเอง ในส่วนของข้อที่สองนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนั้นได้ลงมือทำเอง พอเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูฝางก็จะให้เด็กๆทำอีกหนึ่งหน้า นั่นก็คือหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ อ่า เดี๋ยวเรานะคะจะมาทบทวนงานของเด็กๆกันนะคะ ว่าต้องทำหน้าไหนบ้างนะคะ อ่า เราจะต้องทำข้อ อ่า หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อสองย่อยนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิด ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสามารถส่งงานได้ภายในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจทำแบบฝึกกันด้วยนะคะ